สวัสดีครับวันนี้วันที่3เดือน7 2563ครับวันนี้ลูกค้าเอา Demon 125นะครับมาติดตั้งสัญญาณกันขโมยที่ร้าน WUT-STUNT นะครับอันนี้ติดเป็นตัว B นะครับจะเป็นกุญแจ เอาไว้ใช้กัดดอกแล้วก็ใช้เปิดได้ตัวหนึ่งนะครับแต่ไปกัดฟันเอานะครับ เดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูนะครับวิธีการใช้งาน วิธีการตั้งค่านะครับกดตัวระฆังแช่นะครับ ฟังเสียงนะครับนี้ระดับ1ไประดับ2ระดับ3ระดับ4นะครับแล้วจะวนมาระดับ1ใหม่นะครับถ้าเราไม่กดล็อกมันจะร้องอย่างนี้กลับวนไปวนมาอยู่นี้ทั้งวันนะครับอันนี้ผมจะเลือกเป็นระดับ3นะครับ รอฟังจังหวะใหม่นะครับ1 2 3ผมล็อกระดับ3นะครับระดับ3คนมาขยับรถมันถึงจะร้องนะครับแต่ถ้าเป็นระดับ4นะครับก็คือฝนตกฟ้าร้องมันก็ร้องรถ เสียงดังเกิน 60-70 เดซิเบลมันก็จะร้องนะครับแต่ถ้าเกิดปกติก็คือผมตั้งให้ลูกค้าคือระดับ3นะครับรีวิวการใช้งานนะครับกดล็อก1ครั้ง เวลาใครมาเล่นมาขยับรถครั้งแรกนะครับ มันจะเตือนก่อนนะครับครั้งแรกนะครับครั้งที่2ครั้งที่2มันจะร้องยาวไปประมาณ15วินาทีแล้วมันก็จะดับไปนะครับแต่ถ้าเกิดคนมายุ่งมาเล่นต่อมันก็จะดังดับดังดับไปเรื่อยๆนะครับคนจนกว่าคนจะเลิกยุ่งกับมันนะครับมันถึงจะหยุดไปเองโดยอัตโนมัตินะครับ ส่วนปุ่มที่3เป็นการล็อกเสียงนะครับ ถ้ามีใครมาขยับนะครับครั้งแรกก็จะมีไฟอย่างเดียวนะครับที่ตัวรถจะไม่มีเสียงรบกวนชาวบ้านนะครับครั้งที่2ก็เหมือนกันนะครับ จะมีแต่ไฟนะครับตัวนี้ผมก็จะไม่ค่อยแนะนำให้ใช้ในที่มันสุ่มเสี่ยงนะครับก็ใช้ได้เฉพาะในที่โรงพยาบาลหรือที่มีรปภ.เฝ้านะครับเพราะว่าถ้าเป็นระบบนี้ถ้าโจรมันรู้มันไม่พังสวิตช์กุญแจมันหักคอแล้วมันเข็นไปได้นะครับคนมันจะมีแต่ไฟกระพริบอย่างเดียวคนจะเข้าใจว่าเป็นเจ้าของรถที่รถเสียแล้วก็เปิดไฟฉุกเฉินจูงนะครับแต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับมันเป็นโจรนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าโจรมันไม่รู้นะครับมันใช้กุญแจ มันไม่ฟังเสียงนะครับว่ารถคันนี้ติดกันขโมยใช้กุญแจแทงเข้าไปนะครับอันนี้รีวิวกุญแจของตัวรถนะครับบิดสวิตช์ on ขึ้นมานะครับดีดระบบเสียงทันทีนะครับสตาร์ทไม่ได้นะครับ ตัดระบบสตาร์ทนะครับเห็นไหมไฟหน้าหายหมดนะครับ จนกว่าเราจะกดปลดล็อกที่ตัวรีโมทนะฮะเห็นไหมครับมันจะส่งสัญญาณไฟกลับมานะครับรถก็สามารถสตาร์ทได้นะครับ สตาร์ทได้ปกตินะครับ อันนี้เราสตาร์ทที่กุญแจรถนะครับยังสามารถสั่งดับที่ตัวรีโมทได้นะครับเรากดตัวที่2นะครับตัวกดล็อก เห็นไหมรถก็ดับนะครับ ส่วนปุ่มที่4นะครับเป็นการ สั่งสตาร์ทนะครับโดยไม่ต้องใช้กุญแจนะครับนี่ผมถอดกุญแจออกนะครับ ถ้าเราไม่ล็อกคอก็สตาร์ทแล้วก็ขี่ได้เลยนะครับกดตัวรูปสายฟ้านะครับ2ครั้งนะครับ1 2ก็สามารถขี่ได้เลยนะครับเวลาจะจอดก็กดปลดล็อก รถก็ดับแล้วก็กดล็อกไว้แค่นี้นะครับก็ปกติ เวลาจะใช้งานก็กดปลดล็อก อีกกรณีหนึ่งก็คือเวลาเราลืมล็อกหรือว่าเราโดนชิงรถนะครับมีโจรใช้กุญแจผีแทงเข้าไปกุญแจบิดสวิตช์ on แล้วสตาร์ทรถเรานะครับ บางครั้งเราลืมล็อกนะครับ แล้วขี่ผ่านหน้าเราไปนะครับหรือไม่ก็เป็นการขับรถไปซื้อของในเซเว่นหรืออะไรก็ช่างแล้วมีโจรขี่ประกบรถแล้วถีบรถเราล้มนะครับแล้วก็ขับรถเรากำลังจะออกตัวไปนะครับเราเอารีโมทออกมากดตัวแรกนี้ได้เลยนะครับเป็นการดับอัตโนมัตินะครับกด1ครั้ง รถจะดับทันทีนะครับ เห็นไหมครับ ไม่สามารถสตาร์ทได้นะครับ ตัดระบบทันที ไฟลงไฟหน้าหายหมดนะครับ จนกว่าเราจะได้รถคืนนะครับ เราถึงจะกดตัวปลดล็อกนะครับ รถก็จะกลับมาปกติสตาร์ทได้ปกตินะครับ อันนี้ก็เป็นการขโมยของร้าน WUT-STUNT นะครับ โอเค ขอบคุณมากครับ